ป้านาจะซื้อเหรียญเฉพาะที่ขายได้ที่ขายไม่ได้ป้านาไม่รับซื้อนะคะชัดเจนตามนี้ค่ะเหรียญที่ขายไม่ได้ไม่รับซื้อรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้เท่านั้นนะคะ หนึ่งบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสี่บาทสองบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสองบาทห้าสิบสตางค์ห้าบาทที่ระลึก รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทสิบบาทที่ระลึกนิกเกิลนะคะเน้นเน้นย้ำนิกเกิล รับซื้อเหรียญละสิบสามบาทยี่สิบบาทที่ระลึก รับซื้อ ไม่รับซื้อค่ะรับแลกได้เท่ายี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญ ห้าสิบบาทก็เช่นกันนะคะรับห้าสิบบาทเท่าหน้าเหรียญตอนนี้ไม่ไม่ไม่ขายยากแล้วอะค่ะเหมือนประมาณว่าคนนักสะสมเขาคงมีกันครบแล้วเต็มแล้วอะไรประมาณนี้เขาเขาก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะก็ไม่มีราคารับซื้อแล้วก็แลกแลกเท่าหน้าเหรียญเอาไปคืนกรมก็ได้ค่ะไม่ต้องเอามาแลกป้านาถก็ได้เอาไปคืนกรมได้นะคะกรมเขาก็รับตามหน้าเหรียญนี่แหละ ค่ะคืนเอาไปคืนถ้าไม่เก็บแล้วนะคะแต่ถ้าถ้าท่าน จะเก็บก็ดีค่ะช่วยกันเก็บไว้นะคะ